ปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว กรมการค้าภายในลุยจัดงานธงเขียวราคาประหยัดที่จังหวัดเพชรบุรี ช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรโดยตรง ด้วยการจำหน่ายปุ๋ยและปัจจัยทางการเกษตรในราคาสุดพิเศษ งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานข้าวสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด อำเภอบ้านลาด นำทัพเปิดงานโดยนางวันเพ็ญบางศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี และนายกรณิตโนนจุ้ย รองอธิบดีกรมการค้าภายใน เพื่อเป็นสัญญาณยืนยันถึงความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ที่พร้อมสนับสนุนเกษตรกรอย่างเต็มที่ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับโดยท่านรัฐมนตรีจตุพรบุรุษพัฒน์นะครับและท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในลงพื้นที่นะครับมาติดตามโครงการธงเขียวนะครับ เอ่อเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญของรัฐบาลในการลดค่าครองชีพนะครับคู่กับธงฟ้านะครับธงฟ้าจะเป็นการลดค่าครองชีพสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับส่วนธงเขียวจะเป็นการลดปัจจัยการผลิตนะครับโดยร่วมมือกับสมาคมปุ๋ยสามสมาคมนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการยี่สิบสี่บริษัทนำปุ๋ยหกสูตรนะครับมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและลดราคาเกษตรกรทุกท่านนะครับสามารถที่จะมาลงทะเบียนในงานนะครับได้รับสิทธิ์คนละห้ากระสอบนะครับสองร้อยบาทลดราคานะครับรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาทและนอกจากนั้นนะครับยังมีส่วนลดห้าสิบบาทสำหรับยาปราบศัตรูพืชด้วยนะครับนอกจากนั้น ปุ๋ยนะครับก็จะมียาฆ่าแมลงแล้วก็จะมีผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นห้างค้าส่งค้าปลีกนะครับรวมถึงอุปกรณ์วัสดุทางการเกษตรต่างๆมาร่วมมือกันนะครับซึ่งมาตรการนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนจังหวัดนะครับโดยวันนี้มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพชรบุรีนะครับมาเป็นประธานเปิดงานนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีท่านสสนะครับอภิชาติและสสที่วันรัตน์นะครับสสเพชรบุรีเขตหนึ่งและเขตสามนะครับได้มาร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็มาติดตามการรับซื้อซึ่งวันนี้นะครับจากการติดตามการรับซื้อในช่วงเช้าก็เริ่มมีประชาชนนะครับพี่น้องเกษตรกรเข้ามาซื้อมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับโดยผ่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอท่านพาณิชย์จังหวัดท่านเกษตรกรเกษตรจังหวัดรวมถึงท่านสสนะครับได้มีการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาร่วมมากขึ้นก็คาดว่าเป้าหมายนะครับจะสามารถลดลดปัจจัยการผลิตได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทในงานนี้นะครับซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับจะจัดกิจกรรมดีๆนี้ธงเขียวตลอดนะครับในช่วงตุลาถึงธันวาเพื่อลดปัจจัยการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
นะคะวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่พี่น้องเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวน ชาวประมงชาวปศุสัตว์นะคะสามารถที่จะมาลดปัจจัยการผลิตโดยการมาซื้อปุ๋ยราคาถูกนะคะซึ่งแต่ละคนนะคะสามารถซื้อได้ห้ากระสอบนะคะแต่ละกระสอบลดไปสองร้อยบาทเพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตเราจะลดไป หนึ่งพัน บาทถ้าท่านไม่ใช้โอกาสนี้มาซื้อจะเสียดายมากนะคะเชิญชวนค่ะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะคะมาซื้อปุ๋ยได้ที่สหกรณ์บ้านลาดนะคะมาในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก่อนอื่นผมว่าในนามของตัวแทนประชาชนครับก็ขอขอบคุณนะครับ กรมการค้าภายในประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ที่ได้เห็นความสำคัญของพ่อแม่พี่น้อง ในภาคการเกษตรที่มาออกบูธนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนเพื่อช่วย ให้เกษตรกรได้มีต้นทุนที่ถูกในการทำไร่ทำนาในการดำรงชีวิตนะครับเมื่อเรามีต้นทุนที่ถูกแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็จะมีกำไรในการประกอบอาชีพมากขึ้นก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอก็ในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีนะคะสสกระแตนะคะก็ขอขอบคุณนะคะกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยท่านจตุพรนะคะแล้วก็ท่านสุชาติชมกลิ่นนะคะที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของพี่น้องชาวเกษตรกร วันนี้ได้นำปุ๋ยในราคาถูกนะคะมาช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรในจังหวัดเพชรบุรีเรานะคะงานนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะคะคือวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่เป็นพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะมาเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็มาซื้อสินค้าในราคาประหยัดได้ค่ะค่ะขอขอบคุณค่ะ